หลายคนสงสัย ติดแดงกับติดลบเปอร์เซ็นต์ช่องประสิทธิภาพแดง แตกต่างกันอย่างไร จะพูดในเรื่องของติดลบแดงก่อนเนาะพี่น้องเนาะติดลบแดงก็คือช่องประสิทธิภาพ 4 ช่องนั้นนะคะ ที่เราเช็คเป็นเปอร์เซ็นต์ มีการเข้าถึง มีผู้ติดตาม มีการรับชมวิดีโอก่อนแล้วก็มี impression นะคะ ตรง 4 ช่องตรงนั้นติดลบแดง ตรงนั้นเป็นประสิทธิภาพในการวิเคราะห์ของระบบว่า สมมุติว่าเราทำคลิปเยอะๆ 7 วันก่อนหน้านี้ แล้วเป็นบวกทั้งหมด พอตกมาอาทิตย์นี้ เราทำคลิปน้อยกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ระบบก็จะเป็นติดลบให้เรานะ ช่องประสิทธิภาพ 4 ช่องนั้นที่ติดลบนะคะ ติดลบเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้นะคะ หลายคนจะไปโฟกัสที่ช่องประสิทธิภาพ แล้วก็ช่องการติดลบตรงนั้นนะคะ อุ๋งอิ๋งไม่อยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปโฟกัสจุดนั้นนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเป็นเกี่ยวกับกระบวนการการวิเคราะห์ของระบบนะคะ การวิเคราะห์ของระบบสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ แต่ทีนี้คำว่าติดแดงนะคะ ติดแดงนะ ติดแดงคือตรงโปรไฟล์นะคะ เราเช็คได้จากตรงไหนว่าติดแดง เช็คจากคำว่าโปรไฟล์แนะนำได้นะคะ โปรไฟล์จะเป็นโลโก้สีเขียวๆแบบนี้ที่ขึ้นว่าโปรไฟล์แนะนำได้หรือแนะนำไม่ได้นะคะ ทีนี้การติดแดงแบบนี้นะคะ เราติดได้อย่างไรนะคะ ติดแดงเหมือนอุ๋งอิ๋ง ติดแดงโดนปิดกั้นสร้างรายได้ไป 7 วันนะคะ โดนปิดสร้างรายได้ไป 7 วัน นั่นคือการติดแดงนะคะ ทีนี้ติดแดงเรามีโอกาสที่จะปลดล็อกได้ไหมทำได้ค่ะทำได้แล้วก็กลับมาสร้างรายได้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง เราก็แก้ไขติดแดง โดยการเข้าไปตรวจสอบว่าวิดีโอคลิปไหนที่เราละเมิดกฎชุมชน ที่เราละเมิดลิขสิทธิ์เพลง เราก็ไปเช็ค เสร็จแล้วเราก็ไปลบออกนะคะ แล้วก็ทำการไลฟ์สด แล้วก็ลงภาพนิ่งอย่างเดียว ก็จะสามารถปลดล็อกได้ภายใน 7 วัน 30 วัน ระบบก็จะปลดล็อกให้นะคะ แต่ติดลบเปอร์เซ็นต์แดงนะ ติดลบเปอร์เซ็นต์แดงในช่องประสิทธิภาพ สามารถสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องได้ โดยไม่มีขีดจำกัดนะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือว่า ถ้าติดแดงเปอร์เซ็นต์แดงตรงช่องประสิทธิภาพ สร้างรายได้ลุยต่อยาวๆเลย แต่ถ้า ติดแดงโลโก้กลมๆนะคะก็คือจะโดนตรวจสอบ 7 วัน 30 วัน ก็เข้าไปลบคลิปที่ละเมิดลิขสิทธิ์ เข้าไปลบคลิปที่มีเสียงเพลง เข้าไปลบคลิปที่คิดว่าผิดกฎนโยบายชุมชน แล้วเราก็จะไปสร้างรายได้ เปิดการสร้างรายได้ได้ต่อเนื่องเลยจ้า อย่าลืมนะคะ รักษากฎรักษาเกณฑ์เดินสายขาวให้ดี แล้วเราก็จะมียอดวิวที่ดี มีคลิปปังๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย